You want it all right?
โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะผมเจสกา DeadPowerGamer นะครับ อยู่กับผมในนี้นะครับ และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือ Outlast นะครับ Outlast ก็เป็นเกมแนว Horror นะครับ แนว Thriller Horror ก็อย่างที่ท่านดังๆเคย cast กันไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ มาลดราคาเนื่องจากมันลดราคาจาก Summer Sale ใช่ไหมเราก็อยากเอานำมันมาเล่นบ้างเว้ย เออ ซึ่ง ผมก็อยากเล่นมันนะครับ ทั้งที่ตัวเองก็รู้อยู่ในใจว่ากูกลัวนะครับ ก็จะพยายามเล่นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเล่นได้นะครับ โอเคไป Normal พอ insane เดี๋ยวเดี๋ยวกูบ้า โอเค รู้อย่างเดียวก็คือเราชื่อ ไม่ใช่เจคมิลเลอร์ ชื่อ ไมล์อะไรทุกอย่างนะครับ เป็นตัวเอกของเราในภาคหลักนะครับ เป็นนักข่าวนะครับ
Department of Agriculture Commissioner Salazar
เออมีคนส่งข่าวมา
said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
ให้ไปที่ เออ
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
เป็นตึกนะครับของ นั่นนะครับข้างหน้า ตึกของอะไรสักอย่างนะครับเกี่ยวกับ การ
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters
เป็นโรง พยาบาลนะครับโรงพยาบาลบ้าประมาณนั้น
near Silver Plume and Leadville.
มี คนส่งข่าวออกไปนะครับ
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation
ให้ เรา สืบข่าวหรือไปช่วยเหลือสัก อย่าง นะ
of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors between the hours.
ครับ ถ้ามีอาการตุกหน่อยก็ขออภัยนะครับก็อยากให้มันได้ภาพที่มัน ไว้แบบ Full เอช ดี อ๋อ Massive Asylum ไม่ใช่ผมก็อยากให้มันได้ภาพที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับนิดนึง เอ่อเสียงน่าจะเยอะเกินไปนะ ฉะนั้นเราปรับสักแค่นี้พออย่าติดลิขสิทธิ์ขึ้นมากู ไม่คุ้ม นะ โอเค ก็ จะปรับเป็นภาพสูงสุดนะครับ ก็สูงสุดก็ได้แค่นี้แหละครับ ถ้าอยากให้ได้ดีมากกว่านี้ก็ไปเล่นเกมอื่นนะครับเชื่อผม ครับผม จอดรถแล้วครับ เปิดไฟครับ หยิบแฟ้มขึ้นมาครับ อืม นี่ you don't might be monitoring Merc Off อ่า Merc Off ใช่ บริษัท Merc Off นะครับ เป็นสิ่งที่ เป็นใครก็ไม่รู้ส่งมานะครับ ส่งให้ Miles Miles นะ สักอย่าง โอเค เพื่อ คือ ผู้ส่งต้องการให้เรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมานะครับ ซึ่ง Miles ก็ แม่งก็มานะครับ อยากให้เรื่องนี้ถูกเปิดเผย ก็ อยากรู้ในใจก็อยากรู้ด้วยกันว่ามันคืออะไรนะ Official Smiles Usher ป่ะ โอเค อันนี้คือเปิด เปิดอะไรวะ <laughs> นึกไม่ออก คอยปราสาท ไม่ใช่ปราสาท ไม่น่าเข้าอ่ะ แต่ เฮ้ย เหี้ย อย่าปิดดิโว้ รถ ไม่ได้ด้วยครับ เข้าไม่ได้วะ เออ เข้าไม่ได้โอเค มีอะไรมาออก ออก ปึ๊บ ปึ๊บ เอาละครับ เอาละครับ เปิด อ๋อ กดค้าง ทำไมมันรถอาหารเพียบเลยวะ Mount Massive Asylum นะครับ อ้าว เข้าไม่ได้ด้วยครับ ล็อกนะครับ โอเค ก็รู้ๆอยู่มันต้องไปทางซ้าย เออ โอเค ก้ม ครับ เซฟวิ่งแล้วครับ อ๋อ เลื่อน เลื่อนขึ้น เลื่อนออกนะครับ โอเค ปีนบันได เฮ้ย ไม่เอา ไม่ลง ไม่ได้จะลง เสียงเอาเบาอย่างนี้เออ <laughs> เปิดแค่นี้อย่าเปิดเลย นะ นะจ๊ะ โอเค ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปแล้วไงต่อ เดี๋ยวเห็นขานะ เห็นเสื้อนะครับ ปีนขึ้นไป ไฟไม่ดับสิอ๋อ Night Vision นี่ไง นี่ครับ อาจจะไม่ใช้สิ้นเปลืองนะครับ อ๋อ กดเลื่อน อย่างนี้นี่เอง โอ้ย เหี้ยตกใจ Hello the bitch เอาแล้วไงต่อ เอาแล้วเสียงดังแค่นี้นะ The bitch ไปครับ ลอดช่องครับ สิงคโปร์อร่อยดี ใครๆก็ชอบใช่ปะล่ะ นี่ฐานไฟฉาย เอ้า เอ้ย ไม่ได้ปิด เปิด เปิดได้ใช่ไหมเรารู้ดีนะครับ เรากดขึ้นมาเนี่ยอ่าครับยาวไปไม่อ่านครับ Walrider Project คือจะสร้างของ Merc Off นะครับเอ่อเกี่ยวกับไออะไรวะ Merc Off บริษัท Merc Off เกี่ยวกับโรคจิตนะครับ รอยเท้าเลือดอ๋อไอ้เหี้ยปิดเฉย ล็อกด้วยซาดต้องการที่จะสร้าง Walrider นะครับ Project Walrider นั่นเองนะครับผมเงียบปิดครับ อ่า นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเสียงดังๆ ไม่เอา ไม่เอา อุ้ยเหี้ย อ่า อ้าว คนละทางใช่ไหมกับทางที่แล้ว อ๋อ นี่มัน เฮ้ย นี่มันทางเดียวนี่หว่า ห้องนี้นี่ อ๋อ หาเราไม่เจอใช่ไหมก็เลยออกไป นี่ครับ frame rate มีตกนิดหน่อยนะครับ อุ้ยเหี้ย สัตว์ก็รู้อยู่แล้ว แล้วก็โดนหลอกไม่รู้กี่รอบเนี่ย Hello The boy The bitch หัวหาย หัวอยู่นี่ สัตว์ว่าสิว่าซาวบางทีมันเยอะไปอ่ะ เออ ปิดแม่งเลยชิบหาย <laughs> อุ้ย
They killed us.
มันฆ่าเราหมดเลย
They got out.
พวกมัน
The variants.
ไอ้พวกนั้น อะไร ไม่รู้
You can't fight them.
สู้มันไม่ได้หรอก
You have to hide.
ต้องหนี
You can unlock the main doors from security control.
ฮัลโหล ต้องออกจากที่นี่นะก็คือไปที่ประตูหลักนะครับ
You have to get the fuck out of this terrible place.
ต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เอือกูตายเว้ยฮัลโหลจะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋โอ้ยล็อกกากกากสวัสดีครับสวัสดีครับ
Little pig.
เอ้ยไอ้ลูกหนูเอ้ยอย่าอย่าอย่าเออครับ ใครว่าทำเพลงวะ ผมรู้แล้วผมสามารถทำยังไงได้ เราจะเปิดให้คุณผู้ชมได้รับเต็มแม็กนะครับ แล้วเราจะปิดเสียงนะฮะ จากลำโพงเองนะครับ โอเคครับ โอ้ย
And who are you, then?
แล้วมึงเป็นใครล่ะ
I... I see.
อ๋อ
Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
หมายที่พระเจ้าคุ้มครองนะ แพ้ผิดแพ้ถูกขออภัยนะครับ โอ้โห น้ำแดงเฮบูบอย โอเค มีกล้องของหนูอยู่ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ฮัลโหล ตามหายไปไหนอะ ฮัลโหลบอย นี่มันโดน process นี่หว่า process แต่มันไม่เกี่ยวอะไรกับผีไม่ใช่ อืม อืม ฮัลโหล ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เก็บ อ๋อ มันบล็อกนี่หว่า เดี๋ยวนะมึง เดี๋ยวนะมึง ถ้ากูเข้าไปได้นะ กูก็จะเข้าไปแค่นั้นเนี่ย ผมเชื่อเว้ย มันต้องมีอะไรบางอย่างนะครับ ไม่ทางไหนนะทางหนึ่งก็ต้องเจอครับ วันใดวันหนึ่งครับ ฮัลโหล The bitch โอ๊ย ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ใช่ทางนี้หรือเปล่า ออกไปดูข้างนอกก่อน เออสำรวจให้ทั่ว ยังไม่อยากเข้ามา You know that shit? Hello? โอเค Battery. Got a battery. หลบได้ ว้า โอเคครับ ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มนะครับ เอาละครับ เอาละครับผม อ่านไหม จับไหมครับ เชี่ยอะไรเนี่ย สัตว์เหมือนจะดูดี แดงๆอยู่ไม่ออกไม่ได้แน่เลย มองไม่เห็นตัวเองอะอยากเห็นนะ หน้าตาจะหล่อเหลาขนาดไหนนะเจ๊สรุปคือต้องเข้าห้องอีเหี้ยนี่นะครับ โอเค ไม่ได้ไปทางนี้เหรอ เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เอา Run boy run bitch. Got a battery. เฮ้ย ทำไมประตูปิดอ่ะ ไม่เอาน่ะ ดีหรือดี เร็ว ปั๊บ ปั๊บ Witness อุ้ยมือ Hello Mister Hello Mister ตรงนี้เข้าได้ปะตรงนี้ล่ะครับ ก็หนูอยากเข้าไปอ่ะ
Why should we have to pay for it? Why do we have to die?
ปิดไรสัตว์
Walker will kill us for being sick. We're some people. We didn't do this.
ยังออกไม่ได้วะเชียละมึง The door needs a key card. อ๋อ รู้แล้วไปยังไง ไปที่ไหน ไปเมื่อไหร่ ไปยังไง อี Funny ปะอ๋อ ล็อก ล็อกอีกแล้วจะ นี่แน่เลย คาดเดาไว้อย่างนั้นนะครับ สรุปคือกูจะมาทางนี้ กูก็ถูกแล้ว กูจะอ้อมไปไหนเอ่ย โอเค เร็ว Not gonna do เอ้ย เหี้ย ตกใจ เอ่อ เฮียเป็นเฮียอะไรกันนะ ตุกตุกตุก แป๊บแป๊บสามชั่วโมงแล้วเหรอ เฮ้ยสามนาทีนี่ว่ะ บ้ากะละมัง อีครับ ข้างในนี้ต้องมี Got a battery โอเค นี่ไงขี่การ์ดเอ้ย เอิ่ม ไม่มีแล้วใช่ไหม โอเค Hello Not gonna do anything to me right ไปแล้วนะจ๊ะ Hello son Come down son อุ้ยเหี้ย เอามันออกไปหมอตายแล้ว ไอ้มัน ช่วยกูด้วย ยก ก็รู้ว่าหมอตายมันทำไมต้องลงกู นะครับ มันเซฟได้ใช่ไหมโอเค โอเคครับเราได้คีย์การ์ดนะครับเราต้องไปที่ห้องนั้นนะครับ คีย์การ์ดเปิดประตู ปิดประตู นั่นแหละ นี่คืออะไร หนีแล้วก็เปิด นะครับ ตัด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  เกิดอะไรขึ้นครับ อีหลวงพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย อ๋อพยายามอย่าสู้นะครับ ถ่ายคลิปไว้ประจานกูจะโพสต์ลงยูทูบไอสัตว์ ไหนไหนใครไหนใคร อุ้ย อุ้ยเหี้ยเหี้ยนั่น มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาครับ ไอ้หนูเจ้าหนูน้อย จะหามึงให้หมดทุกซอกทุกมุม ควายกากไปเลยสัตว์ มองหน้าหาบิดาเหรอ ออกไป ไป เออ เชื่อฟังดีมาก
Questions not to
นะครับ ไม่อยู่แล้วครับ อุ๊ อู้ โอเค ลอดช่อง สิงคโปร์ อ่า โน้ต ปุ๊บ มับ อืม ไปได้ใช่ไหม กูไม่ไป โอเค กูไปก็ได้ ขอโทษ มับ ปรับแกมมาซะหน่อยไหม <laughs> เรื่องมากเลยว่ากู เฮ้ย นี่ โอ้โห นี่ปรับแล้วเหรอ นี่ขนาด อ๋อ ยังนี่หว่า นี่ไง เอาไป ต้องปั๊มทั้งหมดสองอันนะครับ ต้องขวาก่อนแล้วกัน ขวาร้ายซ้ายดีครับไปขวาครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน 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 เหี้ยใครมาวะ ไปแล้วนะ บาย อืม แบตเตอรี่ มับ โอเค ตรงนี้คืออะไร มีอะไรเราสำรวจให้หมดนะครับ เร็ว ครับเป็นแบตเตอรี่ครับ กินแล้วมีพลังละอิดอืมนั่นแหละ อุ้ยสับสวิตช์ มับ ซ่อน นั่นแหละ นั่นแหละชีวิตกู หกนาทีแล้วนะครับ กล้องเป็น เอช ดี Auto แสงปรับแสงได้ สองจุดสี่ นะครับ น้อยสัตว์ไอ้เหี้ย ทางมีแบตก้อนนะครับ เป็น Night Vision นะครับ แต่ธรรมดาไม่ต้อง ใช้หรือไม่ใช้วะ Night Vision จะเห็นแค่ในกล้องใช่ปะ เออเห็นแค่ในกล้องไม่มีแสงทำไม Wait for a while พอแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง ไอ้สัส ไอ้เหี้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ทางตรง ทางตรง ยังไง ไงปิดประตูอัด แอบ เฮ้ย ทางตัน มาโก้ ไม่ใช่มาโก้ ไอ้สัส พ่อมึง ไป สัตว์กากแดก ไป เออ ยัง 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 ไปไป ไปกาก ไม่ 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 แต่มันชื่ออะไรไม่รู้ จะเรียกมึงไอ้มาโก้ เนี่ย ฮัลโหล ไปแล้วสัตว์ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว ออกไงวะ นี่ช่องแคบมะละกา ปั๊บ อ่ะ มับ ไปไงต่อครับ จะมาดูนะว่ามันจะให้ไปไหนกันต่อนะครับ เราจะเราจะดูเอาแล้วจะเราจะมาดู แล้วเราจะมาดูว่า part เอ้ย part ต่อไปเดี๋ยวเราจะได้ไปประตูไหนกันครับสำหรับ part นี้ก็จบแค่นี้นะพบใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ จุ๊บ